ซิคลิดหรือวงปลาหมอ เป็นปลาที่มีถิ่นกระจายพันธุ์ดั้งเดิมในหลายแห่งทั่วโลก ทั้งแอฟริกา อเมริกากลาง อเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง บางส่วนของอินเดียและศรีลังกา ปลาในวงซิคลิดเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ปรับตัวเก่ง บางชนิดมีสีสันสวยงาม จึงนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม และเพาะเลี้ยงเพื่อการบริโภค รวมถึงในประเทศไทยเราเองก็มีการนำเข้าปลาหมอในวงนี้เข้ามาเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย และมีหลายชนิดที่พบว่าสามารถขยายพันธุ์ได้เองในแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งทางเรารวบรวมมาทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันครับ ปลานิล โตเต็มวัยมีขนาด ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร พบใหญ่สุดถึง หกสิบ เซนติเมตร ปลานิลเป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย และเป็นปลาที่คนไทยทุกคนคงจะรู้จักกันดี จนอาจคิดว่ามันเป็นปลาพื้นเมืองของไทย แต่จริงๆแล้วปลานิลมีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา ถิ่นกระจายพันธุ์ดั้งเดิมในเขตร้อนของแอฟริกา แถบแม่น้ำไนล์ อียิปต์ จนถึงลุ่มน้ำชายฝั่งอิสราเอล ถูกนำเข้ามาในไทยครั้งแรก โดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ แห่งประเทศญี่ปุ่น ได้นำปลานิลจำนวน ห้าสิบ ตัว ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งพระองค์ได้ทดลองเลี้ยงที่สวนจิตรลดา พบว่าโตเร็วและขยายพันธุ์ได้เร็ว ต่อมาพระองค์ทรงตั้งชื่อว่าปลานิล โดยเป็นการเล่นคำสองความหมาย โดยแผลงจากชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ไนโลติคัส และคำว่านิลที่เป็นภาษาไทย ตามลักษณะสีของปลาที่มีสีออกเทาดำ และพระราชทานให้แก่กรมประมงในปีถัดมา เพื่อนำไปปรับปรุงพันธุ์เป็นปลานิลสายพันธุ์ต่างๆ เช่นปลาทับทิม และปลานิลจิตรลดาในรุ่นต่างๆ สำหรับใช้ในการบริโภค ปลาหมอเทศ เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย มีขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร เพศผู้มีขนาดใหญ่กว่าเพศเมีย เพศผู้เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ จะมีหัวและปากยื่นยาวออกมา ลำตัวมีสีดำปนเขียว แก้มมีแต้มสีเหลืองนวล ครีบอกเรียวยาวมีสีแดงสด ขอบครีบต่างๆมีสีแดง ส่วนครีบหางไม่มีลาย ปลาเพศเมียและวัยเด็กจะมีสีเทาเงิน ปลาหมอเทศมีถิ่นกำเนิดในทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา ประเทศโมซัมบิก ซิมบับเว แซมเบีย และมาลาวี ถูกนำเข้ามายังประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จากปีนัง ประเทศมาเลเซีย เพื่อนำมาเพาะเลี้ยงเป็นปลาเศรษฐกิจ แต่เนื่องจากมีเนื้อน้อย โตช้า และไม่เป็นที่นิยมบริโภคในช่วงแรก จึงถูกปล่อยทิ้งในสระน้ำและแหล่งน้ำกร่อยต่างๆ ในปัจจุบันพบแพร่พันธุ์ตามปากแม่น้ำและป่าชายเลนที่มีน้ำกร่อย ปลาหมอเทศข้างลาย เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างปลานิลและปลาหมอเทศ มีหัวเล็กสั้น ส่วนหางคล้ายปลานิล แต่มีลายไม่เป็นระเบียบ ส่วนหัว ปาก และแก้ม มีสีเหลือบฟ้า และมีลายแถบสีเข้มจางๆ บริเวณข้างลำตัว เมื่อโตเต็มวัย จะมีลายสีดำกระจายทั่วไปทั้งหัวและลำตัว มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อย ในทวีปแอฟริกาตอนเหนือ จนถึงภูมิภาคตะวันออกกลาง ถูกนำเข้าจากอิสราเอลมาสู่ประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยมีจุดประสงค์ในการปรับปรุงพันธุ์ปลานิล มีการพบในแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่พบน้อยกว่าปลานิลและปลาหมอเทศ ปลาหมอบัตเตอร์ เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย โตเต็มวัย มีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร มีสีสันเป็นลายแถบสีดำสลับขาว ดูสวยงาม เมื่อโตเต็มวัย จะมีส่วนหัวที่โหนกนูน มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาแถบตะวันตก ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม แต่เนื่องจากปลาหมอบัตเตอร์มีนิสัยที่ดุร้ายหวงถิ่น และเมื่อโตแล้วสีสันจะไม่สดสวยเท่าวัยเด็ก จึงถูกนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยพบมากบริเวณอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ เช่นเขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนแม่กลอง และเขื่อนสิริกิติ์ ในปัจจุบันจัดเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงตามมาตรา หกสิบห้า ปลาหมอคางดำ เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย มีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร มีรูปทรงยาวกว่าปลานิลเล็กน้อย ปลาเพศผู้มีแต้มสีดำบริเวณคาง มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาตะวันตก ตั้งแต่ประเทศมอริเตเนีย กานา ไปจนถึงแคเมรูน ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรก โดยบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ก่อนพบระบาดในเขตจังหวัดสมุทรสงคราม ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปัจจุบันพบกระจายพันธุ์ลุกลามไปตามเขตน้ำกร่อย และแนวชายฝั่งอ่าวไทย และหากสถานการณ์ยังคงที่อยู่แบบนี้ คาดว่าจะกระจายต่อไปเรื่อยๆ จนอ้อมแหลมมาลายู และข้ามไปยังฝั่งอันดามันในอีกไม่นาน ปลาหมอคางดำจะเป็นปลาต่างถิ่นผู้รุกรานที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่ทรัพยากรสัตว์น้ำของไทย โดยเฉพาะในเขตป่าชายเลนและปากแม่น้ำ ซึ่งเป็นสถานอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนจำนวนมาก และส่งผลให้จำนวนสัตว์น้ำพื้นถิ่นของไทยหายไปในไม่ช้า ในปัจจุบันปลาหมอคางดำจะเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงตามมาตรา หกสิบห้า ห้ามครอบครอง เพาะเลี้ยง ห้ามเคลื่อนย้ายปลาที่ยังมีชีวิต รวมไปถึงไข่และตัวอ่อน ตามประกาศของกรมประมงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปลานิลอกแดง หรือปลาหมอคางแดง เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย มีขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร รูปร่างค่อนข้างกลม ส่วนหัวสั้น พื้นลำตัวสีเทาปนเหลือง มีลายแถบสีเข้มคาดสลับแนวตั้งและแนวขวางบนลำตัว ส่วนคางและท้องมีสีแดง ส่วนฐานของครีบหลังมีจุดสีดำ ในปลาที่โตเต็มวัยจะมีสีสันที่จางลง ถูกนำเข้ามายังประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในปัจจุบันพบกระจายพันธุ์ในแหล่งน้ำบริเวณภาคเหนือของไทย เช่นจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดตาก ปลานิลท้องแดง เป็นปลาหมอในกลุ่มทิลาเพีย โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลาหมอคางแดง แต่มีรูปทรงลำตัวที่เรียวยาวกว่า มีสัดส่วนหัวยาวกว่าเมื่อนำมาเทียบกัน และมักมีสีสันที่สดใสกว่า เพศผู้เมื่อโตเต็มวัย มีคางและท้องสีแดง มีจุดสีดำบนแผ่นปิดเหงือกและฐานครีบหลัง ในปัจจุบันพบกระจายพันธุ์ในแหล่งน้ำบริเวณภาคเหนือและบางส่วนของภาคอีสาน ปลาหมอมายัน เป็นปลาหมอในกลุ่มปลาหมอสีอเมริกากลาง โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร พื้นลำตัวสีเทาปนเหลือง มีแถบสีเข้มพาดขวางบนลำตัว มีจุดสีดำขนาดใหญ่ที่โคนหาง เมื่อโตเต็มวัยจะมีสีส้มสลับสีฟ้าตามขอบเกล็ดข้างลำตัว มีถิ่นกำเนิดในลุ่มน้ำฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกากลาง ไม่มีประวัติการนำเข้ามาในประเทศไทยอย่างชัดเจน แต่มีรายงานพบในแหล่งน้ำธรรมชาติ บริเวณคลองในเขตบางขุนเทียน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พบกระจายพันธุ์ในบริเวณพื้นที่น้ำกร่อยและนากุ้ง ไม่เป็นที่นิยมบริโภค เนื่องจากมีเนื้อที่ไม่อร่อยเมื่อเทียบกับปลาหมอเทศหรือปลานิล ในปัจจุบันจัดเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยง ตามมาตรา หกสิบห้า ห้ามครอบครอง เพาะเลี้ยง หรือเคลื่อนย้ายปลาที่ยังมีชีวิต ตามประกาศของกรมประมงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปลาหมอครอสบีด เป็นกลุ่มปลาหมอสีจากทวีปอเมริกากลาง ถูกนำเข้ามาพัฒนาเป็นปลาสวยงาม โดยนำปลาหมอสีต่างชนิดในกลุ่มแอมฟิโลพัสมาผสมข้ามพันธุ์จนเกิดลักษณะสวยงามและแปลกตาในรูปแบบต่างๆ ที่เรียกกันว่าปลาหล่อฮั่นหรือปลาในตระกูลฮอน เช่นปลาหมอนกแก้ว ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอน ปลาหมอสีไตรทอง ปลาหมอสีกัมฟา และอื่นๆอีกมากมาย โดยมีปลาตัวต้นแบบหลายชนิด เช่นปลาหมอไตรมาคู และปลาหมอฟลามิงโก หรือปลาหมอเรดเดวิล ในปัจจุบันพบกระจายพันธุ์ในแหล่งน้ำทั่วประเทศ โดยเกิดจากการที่ผู้เพาะเลี้ยงบางกลุ่มที่เพาะพันธุ์ปลาออกมาไม่ได้สวยงามตามที่ต้องการ จึงปล่อยพวกมันลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ จนในบางพื้นที่ปลาเริ่มวิวัฒนาการย้อนกลับ ไปเป็นรูปแบบของปลาหมอไตรมาคูที่มีลักษณะดั้งเดิมตามต้นกำเนิดในธรรมชาติ ปลาหมอโมโนคูลัส ปลาหมอโมโนคูลัส หรือปลาหมอพีคอก หรือที่นิยมเรียกว่าพีคอกแบส แต่จริงๆแล้วไม่ใช่กลุ่มปลาแบสที่แท้จริง หากแต่จัดเป็นปลาในกลุ่มซิคลิดหรือวงปลาหมอสี ปลาหมอโมโนคูลัส โตเต็มวัย มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร มีถิ่นกำเนิดในตอนเหนือของอเมริกาใต้ ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม แต่ถูกนักตกปลาบางกลุ่มนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อใช้เป็นปลาเกมสำหรับตกเล่น เนื่องจากเป็นปลากินเนื้อที่สู้เบ็ดและตกสนุก โดยพบในแหล่งน้ำหลายแห่งในจังหวัดเพชรบุรี เขื่อนแก่งกระจาน และอ่างเก็บน้ำในจังหวัดระยอง พบว่าสามารถขยายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติ ในปัจจุบันจะเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยง ตามมาตรา หกสิบห้า ห้ามครอบครอง เพาะเลี้ยง หรือเคลื่อนย้ายปลาที่ยังมีชีวิต ตามประกาศของกรมประมงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด